วันนี้เราก็มาสอน Lightroom กัน รู้ไหมว่าอะไรที่เหนื่อยที่สุดสำหรับการทำคลิป Lightroom
อะไร
การตั้งชื่อ คือบางทีเวลาเราทำเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะชื่ออะไรถูกไหมอ่ะต้องตั้งชื่อไม่งั้นก็ไม่รู้จะ Lightroom อะไร
มันก็เป็นสไตล์ภาพอะแต่ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรใช่ไหม
ใช่ เพราะงั้นผมก็ขอตั้งชื่อจากความเข้าใจของผมเองแล้วกัน เพราะงั้นใครที่เห็นชื่อคลิปก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก มันคือภาพแบบนี้ มีคนบัญญัติให้ผมแล้ว มันคือโทน dark แบบมีความสดใส โทน dark ที่สดใสนี่คือชื่อของสไตล์มัน
อันนี้คือ มีคนเขาอยากให้สอนใช่ไหม
ใช่
กี่คน
โอ้อันนี้เยอะ ผมก็คัดภาพมาประมาณ ห้า ภาพ ทีนี้ก่อนอื่นที่เราจะทำโทนภาพเนี่ย อันนี้ต้องคุยกันก่อน เราจะต้องคิด Final Image เนี่ยให้จบตั้งแต่ก่อนจะถ่าย
แสดงว่าภาพนี้คุณก็มี Final Image
อืม ก่อนถ่ายมี Final Image อยู่แล้วเพราะว่า
ว่าจะเป็น dark แบบสดใสเนี่ยเหรอ
ใช่ ผมถึงได้เตรียมอุปกรณ์ไปไง
อืม
เช่นมีแฟลชในบางสถานการณ์ผมต้องใช้ เพราะว่าก่อนอื่นเลยที่จะเริ่มเตรียมอุปกรณ์เนี่ยผมก็คุยกับตัวแบบก่อนว่าอ่ะจะแต่งชุดแบบไหนสถานที่ location เป็นแบบไหนอะไรเงี้ยคุยกันเรียบร้อยแล้วก็ได้ Final Image ออกมาแล้ว พอได้ปั๊บเนี่ยผมก็เตรียมเลยว่าผมจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพื่อให้ได้ Final Image อย่างที่คิด งานนี้ผมก็มีการพกแฟลชไปด้วย ในบางจุดที่แสงมันไม่ได้ก็ต้องใช้แฟลชบางจุดที่แสงได้ก็ไม่ต้องใช้แฟลชแล้วสิ่งที่ผมคิดเอาไว้ตั้งแต่แรกเลยก็คือผมอยากจะทำภาพให้มันดูแบบออกโทนฟิล์มฟิล์มแบบฟิล์มโกดักซึ่งผมจะไม่ได้สอนในในคลิปนี้นะ
ไม่ใช่ฟิล์มฟูจิใช่ไหม
ไม่ใช่ฟิล์มฟูจิด้วย จะไม่ได้สอนเรื่องโทนฟิล์มโกดักในเซตนี้นะ จะไปอีกเซตหนึ่งที่จะสอนเซตนี้จะพูดถึงเรื่องของ
อืม
dark ที่สดใสก่อน ก็คงจะเป็นลักษณะของการปรับมืดสว่าง แล้วก็เรื่องของอะไรเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ได้ลงลึกกันว่าโทนเนี้ยทำไมมันถึงออกมาเป็นอย่างนี้
อืม
งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่า
อืม
แน่นอนคุณก็ถ่ายมาหลายภาพใช่ไหมคุณต้องหาภาพภาพหนึ่งเนี่ยที่จะเป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ยไปทุกภาพเป็นตัวต้นแบบ ภาพที่ผมจะมองหาคือ หนึ่ง ต้องมีใบไม้สีเขียว
อืม
สองต้องมีกำแพง สาม ก็แน่นอนต้องมีตัวแบบ
ไม่งั้นถ่ายอะไรใช่ไหมถ่ายฉาก
เอองั้นถ่ายอะไรไม่ได้มาถ่าย landscape ผมก็จะทำแบบนี้ภาพที่ผมคัดมาในการทำโทนภาพแรกก็คือภาพนี้
อืม
เพราะว่าภาพนี้มีต้นไม้มีกำแพงมีตัวแบบ
กำแพง มีตัวแบบ
ทีนี้เราเข้ามาดูกันดีกว่าอ่ะเรามาดู before before เป็นอย่างนี้ สังเกตว่าผมถ่ายมาเนี่ยสว่างติด over ด้วยซ้ำคือตอนถ่ายมาผมสนอย่างเดียวสีผิวโอเคให้ผิวสว่างพอดีพอดีต้องการแค่นี้แล้วดูที่ผิวตรงไหนก็คือดูที่หน้าว่าหน้าต้องพอดีแล้วการวัดแสงของผมก็คือดูจากจอ แอล ซี ดี ไม่ยอมดูใน Electronic Viewfinder มันก็เลยออกสว่างเวอร์ไปนิดนึงอืมนั่นแหละจะบอกว่าสำหรับใครที่อยากวัดให้เป็นแม่นนะก็ควรจะดูใน Electronic Viewfinder จะดีกว่าเพราะว่าเวลาที่อยู่กลางแจ้งแล้วเนี่ยถ่ายมาทีไรเนี่ยสว่างเวอร์ทุกทีทีนี้มาดูการ
อืม
process กันดีกว่าอันนี้ผมก็ทำเป็น virtual copy เอาไว้ เราจะได้ยำได้เยอะแยะ เริ่มต้น reset ตึบ สิ่งแรกที่ผมจะทำเลยก็คือปรับมืดสว่างให้มันเรียบร้อยซะก่อน แน่นอนภาพมาในติดสว่างแต่ผมต้องการให้มันมืดหน่อยใช่ไหม ผมดันไอ้นี่ลงไปเยอะๆเลย ราวๆประมาณนี้เลย แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปดันไฮไลท์ หลายคนชอบแบบลดไฮไลท์ลงใช่ไหมมันจะได้ไม่เวอร์ใช่ป่ะ แต่กรณีที่ภาพเป็นโทน dark เมื่อไหร่เนี่ย ผมจะมาใช้วิธีการดันไฮไลท์เพราะมันจะไปกระทบผิว
อืม
ผมดันไฮไลท์ขึ้นประมาณนี้ แล้วก็ผมดัน shadow ขึ้นด้วยปุ๊บ แล้วก็ดันไว้ แล้วก็ผมดัน black ลง ให้มัน contrast หนักนิดนึง เบื้องต้นผมทำงี้ก่อน เอาให้มันเรียบร้อยก่อน เดี๋ยวค่อยใส่โทน แล้วก็ผมก็มาทำไอ้โทนตรงเนี้ย โทน curve เนี่ยให้เป็นโทนฟิล์ม อันนี้ก็เหมือนที่ทำปกติแหละ ที่เคยสอนไป จุดเข้าไป ปุ๊บ ไม่มีส่วนสว่างสุด ไม่มีส่วนมืดสุด แล้วก็ผมจะมียกตรงกลางนิดนึง จะออกประมาณนี้ หลังจากนั้นผมก็ทำไล่ลงมาเรื่อยๆ อันนี้ผมก็มาเลือกตรง color ก็แน่นอนตามสไตล์ไทยๆ อย่างเราก็ชอบความขาวใช่ไหม ผมก็จะมายุ่งกับ
อืม
color orange สีส้ม ก็จะมาดันสีส้มตรงส่วน luminance เนี่ย ส่วนสว่างเนี่ย เพิ่มขึ้นปุ๊บ อย่างนี้ เป็นไงฮะ ขาวจั๊วะเลย ประมาณนี้ แล้วพอผมดันขึ้นเยอะๆใช่ไหม ผมรู้สึกว่า คือสังเกตว่าการถ่ายครั้งนี้เนี่ย ขาเขาจะขาวกว่าหน้า เราต้องหาอะไรเป็นตัวยึดสักอย่างหนึ่ง เราค่อยแก้ส่วนที่มันพลาด ผมสนใจที่หน้าไปก่อน ผมก็ปล่อยแล้วทิ้งแหละ ขาขาวปล่อย ก็มาดูที่หน้า ผมรู้สึกว่าตอนนี้สีส้มเนี่ย ความจี๊ดจ๊าดของสีเนี่ย saturation เนี่ยมันสูงไปหน่อย ผมก็มาลดลง แบบนี้ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็มายุ่งกับสีแดง step ผมจะเป็นงี้เลย ตลอดทุก portrait ยุ่งกับสีส้มแล้วค่อยมายุ่งกับแดง แดงก็เพื่ออะไร เพื่อให้ปากเนี่ยมีสีแดงที่ดูไม่ดำ เพราะว่าเวลาคุณไปเพิ่มส้ม ปากจากปกติเนี่ยที่มันอยู่ปกติดีอยู่แล้วเนี่ยมันจะดูดำขึ้น เพราะว่าสีแดงไม่ได้เพิ่มไปด้วย เราก็ไปเพิ่มความสว่างของปาก ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ หลังจากนั้นผมทำอะไรต่อ มันก็จะต้องไปยุ่งกับสีเขียวนิดนึง ตรงนี้ผมก็มา ดัน ดันเขียวจากเขียวติดเหลืองเนี่ยให้มันเป็นเขียวอย่างเงี้ย พอดันเขียวตรงนี้ขึ้นไอ้เขียวตรงเนี้ยมันจะจี๊ดจ๊าดมากขึ้น ผมก็ลด saturation แล้วผมก็ลด luminance ลงหน่อย ลด sat ลด luminance ราวๆประมาณนี้ ตรงเนี้ยผมยุ่งแค่นี้เลย แล้วเนื่องจากผมอยากให้มันติดโทนฟ้า ผมก็จะมาทำ split tone ตรง shadow split toning ตรงนี้ เลือกอย่างนี้เลย คลิกเข้าไปแล้วก็เลือก อันสุดท้ายตรงเนี้ยมัน built in ของ Lightroom มาให้อยู่แล้วว่าเป็นสีฟ้าที่โอเค ถามว่ามันฟ้าไปไหมมันฟ้าไป ผมก็ลดลงตรงนี้ saturation นิดนึง ให้มันฟ้านิดๆ ก็จะติดโทนประมาณนี้อยู่ แล้วสุดท้ายเนี่ยผมก็จะไปยุ่งตรง Camera Calibration ซึ่งจากคลิป Hipster Tone ผมเคยสอนไปแล้วว่าอยากให้มันไปทางไหนก็ปรับ แต่ทีนี้มีข้อ concern นิดนึงว่าต้องไม่ให้เนื้อหาสำคัญของสีที่อยู่ในภาพเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงด้วยนะ อย่างบางทีเนี่ยไป calibration ใหม่เนี่ยไปยุ่งกับมันแล้วเนี่ยมันไปโดนสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่มันมีเรื่องของสีเข้าไปเกี่ยวข้อง พอดีไปคุยกับน้องอีกคนหนึ่ง อย่างเช่น ไปงานรับปริญญาแล้วไปทำ camera calibration แล้วไปทำให้สีของชุดครุยมันเปลี่ยน เปลี่ยนแบบคนละคณะเลยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไง
อืม อ๋อเหรอ
หรือว่าตราเขาอ่ะมันมีสีอยู่แล้ว camera calibration ใหม่ ซึ่งมันทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลง ความหมายมันเปลี่ยนแปลง อันนี้คุณต้องระวังนะ อย่าไปทำอย่างนั้น ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้น มันไม่ใช่big deal ขนาดนั้น แต่กรณี portrait เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
ที่เป็นสัญลักษณ์
เออเราก็ทำไป อย่าให้มันไปกระทบสีผิวก็พอ ผมก็ให้มันเขียวหน่อยอันนี้ ไปทางนี้นิดนึง แล้วผมก็ไปปรับทางแดง เพิ่ม saturation ของแดงขึ้นนิดนึง ส่วนสีเขียวเนี่ยผมไปทางเขียวที่ติดฟ้าเห็นไหมมันมีเขียวติดเหลืองใช่ไหมกับเขียวติดฟ้า ผมจะไปเขียวติดฟ้าอย่างนี้ ประมาณนี้แล้วทำให้มัน saturation น้อยลงหน่อย ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยผมจะดันไปทางฟ้าหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็ลด saturation ลง ให้มันดูแบบซีดๆจืดๆซะหน่อย ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว ทีนี้ผมก็จะไปแก้ปัญหา อย่างที่บอกว่าขาเนี่ยขาวเกินกว่าหน้า ผมก็จะต้องไปแก้ ผมแก้ยังไง ผมใช้ตัวนี้ radial filter กดเข้าไปแล้วก็ลด exposure ลงหน่อย แล้วก็วางไว้ตรงขา มากไปไหมลงนิดนึง เอาให้มันไม่ไม่ผิดปกติ ประมาณนี้เรียบร้อยแล้ว radial filter แล้วถ้าใครอยากให้มันดูแบบว่ามันดูเป็นวงวงมืดๆนิดนึงใช่ไหม ก็อาจจะมาใช้วิธีนี้ก็ได้ คลิกไปที่นี่ graduated filter แล้วก็ลาก เนี่ยเลือก exposure ลง แล้วก็ลาก ลาก นิดนึง เบาๆ ไม่ต้องเยอะ ตรงไหนที่รู้สึกสว่างเกินไปใช่ไหมอ่ะ เพิ่มเป็นพิเศษหน่อยนึง ให้มันอยู่ในวงประมาณนี้ บางคนบอกว่า เฮ้ย พี่ใช้อันนี้ก็ได้ ก็ใช้ได้จริงเอฟเฟก
มันก็ดูให้ตัวแบบเด่นดีเนาะ
อืม บอกพี่ใช้เอฟเฟกก็ได้ ตรง amount ตรงเนี้ย มันก็จะทำเป็นวง แต่ว่าผมไม่ชอบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้การที่ลาก
มัน control วงไม่ได้
เออมัน control ผมอยากให้ตรงนี้มากกว่าตรงเนี้ย ซ้ายมืดมากกว่าขวาเงี้ย มันก็ไม่ได้ถูกไหม
อืม
มันก็ไปทั้งวงอะไรประมาณนั้น
อืม
ผมก็เลยจะใช้ตัวนี้นิดหน่อยกำหนดนิดๆหน่อยๆ พวกนี้แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาดูเปรียบเทียบกับของที่ process เอาไว้แต่แรก
อ่าแล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์ อันนี้คือเช้าสดใสอยู่
ไหนดูสิ
ไม่มีอะไรทรมานเท่านี้อีกแล้วนะคะ
ทำให้เหมือนเดิม
ทำให้เหมือนเดิมเนี่ยอ่าของเก่าอยู่ทางซ้าย อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ เป็นไงบ้าง
เออก็ดูไม่ค่อยต่างมากนะพอไหว
ใกล้เคียงไหม เออ ไปดูภาพอื่นไหม
ดู
ภาพถัดไป เป็นภาพนี้ อันนี้ก็จะไปแบบเร็วๆ ก็คล้ายเดิม
จุดที่ปรับก็คือจุดเดียวกันหมดเพียงแต่ว่าจะปรับมากปรับน้อยใช่ไหม
ใช่ งั้นเราลองไปดูกัน อ่า ภาพนี้ before เป็นเช่นนี้ แวบ
สว่าง
สว่าง ถ่ายมาสว่าง ดันใช้ แอล ซี ดี วัดแสง ไม่ยอมมองเข้าไปใน Electronic Viewfinder
ครั้งนี้ทำไมเพราะอะไรขี้เกียจ
ขี้เกียจ
ถ่ายรูปมาเยอะๆก็เริ่มใช่ไหม
เริ่มขี้เกียจ ทีนี้ผมไม่รู้นะ คนอื่นจะเป็นไหม ผมอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ละเอียดละอี้อะไรขนาดนั้นไง
อืม
พอรู้ว่าอ่ะประมาณนึงอ่ะ เวลาถ่ายรูปผมไปใช้หัวคิดกับเรื่องของมุมอ่ะ แล้วก็ไอ้เรื่องนี้ผมก็ปล่อยให้แบบนิดนิดหน่อยหน่อยปล่อยมันไปอะไรเงี้ย แล้วนี่ตัวแบบเขาเป็นคนจีนด้วย
อ๋อเหรอ
ครับ
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องสินะ
ก็ผมก็ไม่เก่งอังกฤษ
คุณก็ไม่เก่งจีนด้วย
เอ่อ จีนไม่ได้เลยอยู่แล้ว ผมไม่เก่งอังกฤษ แล้วผมก็ถามเขาว่าเก่งอังกฤษไหมบอกเขาก็ไม่เก่งอีก
เขาก็ไม่เก่ง
อืม โอเค
ก็คุยกันด้วยภาษามือแล้วกัน
ก็ก็ใช้ภาษามือไปเยอะพอสมควร ก็อย่างหน้าม้าเวลาหน้าม้าแตก ผมเรียกอะไร
เออ hot
face horse face horse เลยฮะ
face horse
คือแบบว่า broken English Thai English
สุด
อะไรอย่างนี้ ซึ่งมารู้ที่หลังว่าเขาเรียกว่าแบงเออ อะไรก็ขำๆไปนะ ไม่มีอะไรมาก ภาพเป็นแบบนี้ทำยังไง ผมก็กลับไปที่ภาพที่ create virtual ขึ้นมานะ แล้วก็เข้ามาที่นี่ แล้วก็จะทำการ reset นะฮะ ปึ้ง
อันนี้ทำให้ดูอีกรอบใช่ไหม
ทำให้ดูอีกรอบ แต่ผมบอกพวกคุณไว้เลยว่า ผมไม่ใช่เป็นคนที่นั่งทำทีละครั้ง ในเซตหนึ่งเนี่ย ผมจะใช้วิธี sync จากภาพแรกที่ได้
อ๋อ
เพราะงั้นผมถึงได้บอกว่าต้องหาภาพแรกที่มันครบองค์ประกอบที่สุดทำโทนทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วค่อย
อืม
sync มา ผมก็จะ sync มาเลย คลิกที่ภาพที่ต้องการจะ sync เป็นภาพต้นแบบ แล้วก็กด Control แล้วก็เลือกภาพที่จะ sync มันไป แล้วก็กด Control Shift S มันจะเปิด Sync Setting ขึ้นมา คุณก็เลือกไอ้สิ่งที่คุณต้องการจะ sync และไม่ต้องเลือกสิ่งที่ไม่ต้องการจะ sync โดยในที่นี้เนี่ยก็ไม่ควรจะเลือกไอ้พวก brush พวก graduated filter radial filter พวกนี้ก็ไม่ต้องเลือก หรือพวก crop พวก spot removal พวก transform อะไรพวกนี้ก็ไม่ต้องเลือก
คือเอาง่ายๆว่าอะไรที่มันดู specific
specify เอ่อ specific ลงไปอย่างนั้นน่ะก็ไม่ควรจะเลือก
เพราะว่าแต่ละภาพองค์ไม่เหมือนกัน
ใช่ เกิด radial filter อันนี้ไปอยู่ตรงขา แล้วปรากฏอีกภาพนึงมันไปอยู่ตรงหน้า <laughs> มันก็ไม่ใช่ถูกไหม
เออ
อะไรเงี้ย อ่ะ ผมก็กด sync ปึ้ง มาแล้วครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นพื้นฐาน
อ่า
ก็จะมาหมด
มาหมดเป็นไงฮะ
เอออย่างนี้ก็สวยดีนะ
ก็เกือบเสร็จแล้วถูกไหม
เพียงแต่ว่ายังไม่จี๊ดเท่าใช่ไหม
อ่า
ยังไม่จี๊ด
ผมก็สบายๆแล้วตอนนี้ผมก็มาแก้ ผมเห็นแล้วอะไรมีปัญหา หน้ามืดไปหน่อย
อืม
หน้ามืดไปหน่อย ผมก็เลือก radial filter ปรับความสว่าง อันนี้สูตรของผมนะในการทำ portrait ก็คือจะต้องไม่เกิน ศูนย์จุดห้า เมื่อไหร่เกิน ศูนย์จุดห้า มันจะ fake มากเลย
มันจะดูวอกใช่ไหม
ใช่ ผมก็อ่ะของผมเลยแค่นี้ แล้วก็ผมก็จะตบดำตรงนี้ให้มันมืดหน่อย ผมก็เลือก graduated filter แล้วก็เลือก exposure ลง แล้วค่อยมาเลือกอีกทีก็ได้ เอาที่เรารู้สึกเหมาะสม
อืมต้องระวังขาดำด้วยนะเนี่ย
ต้องระวัง แต่ว่าบางทีผมก็ปล่อยนะ บางทีผมก็ทิ้ง
อืม
โอเค เห็นไหมผมไม่ได้ทำข้างบน ผมทำข้างล่าง
อืม
เนี่ยแหละ เพราะว่ามัน customize ได้ โอเค เสร็จแล้ว
ง่ายเนอะ
จะเทียบไหม
เทียบทำน้อยอ่ะ
ทำน้อย
เพราะว่าซิงค์มาหมดแล้ว
ใช่ sync มา อ่ะกดตัว
อืม
C compare ซ้ายคือภาพที่ทำก่อน ขวาคือภาพที่ทำตอนอัดคลิป ก็ไม่ได้ต่างมาก อาจจะต่างที่สีผิวเล็กน้อยภาพที่ทำตอนก่อนจะอัดคลิปอ่ะ
อืม
ผมอาจจะทำสีผิวให้มันออกไปทางชมพูนิดๆ เดี๋ยวผมทำให้ชมพูนิดๆดีไหม
อ่ะ
กด develop ก็ง่ายๆฮะ ก็ไปที่ตรง orange
อืม
แล้วก็ลากคิ้วนะ ไปทางนี้
อืม
ไปทางซ้ายอะนะ อ่ะ ไปดูผลกัน compare ก็ ก็ยังต่างอยู่ <laughs> โอเค พวกคุณไปหาเอาเองแล้วกันว่าทำชมพูนิดๆทำยังไง
ให้ไปหาเอาเองใช่ไหม
หาเอาเอง
ความลับตอนนั้นนี่มันอยู่ดึกแล้วใช่ไหม
มันดึกแล้วผมก็ไม่รู้ผมทำอะไรลงไปนะ การ process แต่ละครั้งผมเน้นย้ำเสมอนะ คนคนเดิมคิดแบบเดิมมา process แบบเดิมเนี่ย
ก็ไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม นี่ภาพเดียวกันด้วยนะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องลี้ลับ แม้แต่ตัวผมเองก็ยังทำกลับไปให้เหมือนเดิมไม่ได้นะครับ
ไปหาคำตอบเอาเองสรุป
ภาพต่อไป ภาพต่อไปก็คือเป็นภาพนี้ กด reset ปึ๊บ before เป็นอย่างนี้ ผมจะ sync มาจากภาพหลัก เหมือนเดิมนะฮะ ก็คือเลือกภาพหลัก กด Control เลือกภาพที่จะ sync ไป Control Shift S อ่ะ กด sync ปึ๊บ มาแล้วฮะ กด develop เข้าไปนะฮะ ออกมาเป็นอย่างนี้
ก็เหมือนพี่เปิดให้ดูเลย
ไม่เหมือนครับ ผมมีการตบเพิ่มดำทางซ้ายมือเข้าไป
อ๋อ
อ่า ผมก็ไปที่ graduated filter เพื่อนรักนะฮะ เลือกดำๆ เลือกสักลบหนึ่ง แล้วก็ลาก ลาก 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 รู้สึกว่าดำไม่พอฮะ ดำอีก อืม ก็อาจจะมีแบบไหลดำบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็
อืม
เขาเป็นคนจีนเขาว่าผมไม่ได้อยู่แล้ว พูดสื่อสารก็ไม่ได้ไม่ถนัด
เขาเขาไม่ถนัดใช่ไหม ก็จะทำอะไรฉันก็จะทำใช่ไหม
ก็จะทำไป ภาพนี้ก็ทำประมาณนี้ ภาพต่อไป อันนี้ก็คนในเฟซก็บอกว่าเนี่ยอยากเห็นที่ผม process ในกราฟฟิตี้ ภาพนี้ใช้เลนส์วายแล้วก็ยิงแฟลช สังเกตดีๆนะฮะว่าภาพที่ผ่านมาผมไม่ยิงแฟลชเลยนะ ภาพนี้ก็ไม่ยิง นี่ก็ไม่ยิง นี่ก็ไม่ยิง อันนี้เล่นแสงธรรมชาติหมด
อืม
อันนี้ยิงแฟลช มาดูกันว่าการ
อืม
process ผมจะแตกต่างไปยังไง โอเค ผมก็ไปที่ develop ดูภาพ before นะ ผมกด reset แมว
ก็คือสว่างโล่
สว่างโล่เลย เชื่อ แอล ซี ดี เชื่อสายตาตัวเองกลางแจ้งก็อย่างนี้แหละ
อืม
ผมก็ทำวิธียากที่สุดก็คือ sync
สิง
เลือกภาพหลัก
ยากตรงไหน
<laughs> เลือกภาพหลักนะฮะ แล้วกด Control แล้วคลิกภาพที่ต้องการจะ sync ไป กด Control Shift S แล้วกด sync กด Develop เข้าไปดู อ้าวเสร็จแล้วอะ
อ้าว เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มหรอ
ไม่ได้ทำอะไรเลย ทีนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลิปไร้สาระนะฮะ ก็จะทำนิดหน่อยแล้วกัน อ่า ผมก็เหมือนเดิมฮะ ก็ไปที่ graduated filter นะฮะ ก็เลือกให้มันมืดๆหน่อยฮะทำวง
เหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมเลยฮะ
ไม่น่าละส่งงานเร็วใช่ไหม
เร็วฮะ
layer ได้รูปเร็วเออดีจังเลย I'm happy
ครับ จริงๆไม่ทำอะไรเลย แต่ทีนี้ภาพนี้ผมว่ามันมันสว่างโล่ไปนิดนึง แล้วก็ผมอยากให้มันดู film look นิดนึง ดึงส่วนมืดผมก็ดันในนี้ขึ้นหน่อยนึง
อืม
แล้วก็ความสว่างโล่นี้ผมก็มาลดลงนะฮะ ตรงไฮไลท์นิดนึง คือคุณปรับจูนมันได้ฮะ ไม่ใช่ว่า sync มาแล้วก็จะต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไปถูกไหมฮะ แล้วก็ผมอาจจะมาใส่แสงตรงหน้านิดนึง ผมก็เลือก radial filter แล้วก็เอาสว่างสักจุดสองศูนย์ ศูนย์จุดสองศูนย์
อ๋อเติมส่วนมืดเข้าไปอีกหน่อยนึงใช่ไหม
เติมนิดนึงเออ เดี๋ยวมันจะดูมืดน่ากลัวเกินไป แล้วก็ตรงขานิดนึง อ่ะ ผมก็วาง radial filter ตรงขา ขาผมจะไม่ซีเรียสเหมือนหน้า คือแบบอาจจะเกิน ศูนย์จุดห้า ก็ได้ประมาณนั้น แล้วก็ผมไป tuning ตรงสีส้มนิดนึง ตอนนี้ผมรู้สึกว่าสีส้มมันจี๊ดไปสำหรับโทนภาพของผม ผมเอาลบประมาณนี้เลย เสร็จแล้วอยากเทียบไหม
เทียบ
เนี่ย
รอดูช่วงนี้
คุณมีความกังขาว่า
ใช่ฉันสงสัย
มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ
ฉันสงสัย
ตัว C compare ทางซ้ายคือภาพที่ปรับตอนกลางคืน ทางขวาคือที่นั่งปรับเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คล้ายๆกันนะแต่ก็เห็นความต่างอยู่
ต่างกันตรงสีผิว
อ่าตรงขา
รู้สึกว่าไอ้ที่ปรับก่อนหน้านี้ ไอ้ตรง radial filter ตรงขาตรงนี้จะอัดเข้าไปหนักพอสมควร เข้าไปดูกันดีกว่า อืมผมวาง radial filter ไว้ตรงนี้ แล้วดันเข้าไปถึง สอง เลยฮะ จัดว่าหนักพอสมควรเลยครับ ในขณะที่ภาพที่ผมปรับให้ดูเมื่อกี้ ดันไม่ถึง สอง เพราะใจไม่ถึง เวลากลางคืนอาจจะใจถึง คือเวลาปรับยังมีสมาธิบางทีผมใส่ไม่ยั้งเลยนะ
อืม
ใส่แบบเต็มๆอ่ะ เหมือนพ่อครัวที่กำลังแบบปรุงต้มยำกุ้งอะไรเงี้ย
แต่ก้าวรู้สึกว่าภาพที่ปรับเมื่อกี้ดีกว่านะ
อ่า ก็อาจจะมีความละเมียดละไมกว่า
เป็นความมีความเป็นธรรมชาติไม่เยอะเกินไปอ่ะ
ก็ ก็อาจจะเป็นไปได้ อันนี้ผมก็อาจจะ ก็คุณก็รู้อยู่ดูคลิป Lightroom ผมมาตลอด ก็ปรับได้แค่คล้ายๆ
แต่
แต่จะให้เหมือนเป๊ะไม่ได้ แต่ก็เคยมีคลิป
อืม
Lightroom อยู่ครั้งหนึ่งที่ทำได้ดีกว่าตอนที่นั่งปรับ คลิปนั้นก็จะเป็นโตเกียวกูโทกะที่เป็นโทน dark อยู่ๆก็ปรับได้ดีขึ้น
อืม
มันก็คร่าวๆมันก็ประมาณนี้แหละ คือผมอยากให้เห็นภาพรวมของการปรับรูปว่ามันอาจจะไม่ใช่เป๊ะได้ตลอด สิ่งที่เราเคยทำได้แสงเปลี่ยน feeling เปลี่ยน ช่วงเวลาปรับมันเปลี่ยน คนคนเดิมก็ทำให้ได้สีสัน
ให้ที่เหมือนเดิมเป๊ะๆไม่ได้หรอก
ไม่ถึงกับเป๊ะ อ่ะ มาภาพสุดท้าย ภาพนี้เป็นการยิงแฟลชสู้กับแสงอาทิตย์
อืม
เนื่องจากไปถ่ายตอนเช้า ตรงจุดนี้พระอาทิตย์จะไปอยู่ด้านหลังตัวแบบ ผมวางแฟลชไว้ด้านซ้าย ยิงทะแยงมุมก็จะออกมาเป็นแบบนี้
อืม
เราลองมาปรับภาพนี้กันดู กด reset before เป็นอย่างนี้ครับ ผมก็ไปเลือกภาพแรก แล้วก็กด Control แล้วก็คลิกภาพที่จะ sync ไป กด Control Shift S แล้วก็กด sync มาแล้วครับ
อืม
อืม ทีนี้เราก็ fine tune กันสิ ผมปรับให้สว่างขึ้น นะ ก็ fine tune ไปฮะ คุณหาจุดพอดีของคุณ ประมาณนี้ ถ้าใครรู้สึกว่าส้มไปก็ทำไมก็ลดตรงนี้ลงหน่อย ปรับไปอ่ะ จะให้สีผิวเป็นยังไง ปรับแดงช่วยอ่ะ นิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยมันก็ก็มีผล ทีนี้ภาพนี้มีปัญหาตรงไหน ขาดำกว่าหน้าแล้ว เพราะว่าแฟลชเนี่ยยิงเข้าหน้าตรงๆ แต่ว่าความกว้างของแฟลชมาไม่ถึงขา ผมก็ต้องใช้ radial filter ช่วย ปรับขึ้นไปเลย พอเป็นขานี่ผมไม่ได้อยู่ในสูตร ศูนย์จุดห้า แล้ว เอาตามที่ผมพอใจเลย เนี่ยขยับขยับเอา
จบ
จบ
จะใส่ขอบขอบมา
ไม่ใส่ ภาพนี้ผมไม่ใส่
ไม่ใส่
อ่ะ เทียบดีกว่า กด compare
ก็มีความคล้ายกันอยู่
แต่ว่าภาพทางขวาเนี่ยจะติด
ดูสว่างกว่าป่ะ
สว่างกว่าด้วย แล้วก็จะสีส้มมากกว่า กรณีนี้ผมอาจจะไปซ่อมแซม
ปรับดู
ถ้าสว่างไปผมก็ลด exposure ติดเหลืองใช่ไหม split tone เพิ่ม
ดีขึ้นนะ
อืม เนี่ยค่อยๆจูน คือของเนี่ยมันเล็กน้อยนะ มันต้องค่อยๆทำไป สำคัญว่าคุณต้องรู้ว่า tool แต่ละตัวของคุณเนี่ย มันใช้ทำ
ทำแล้วเกิดอะไร
เออ เอฟเฟกต์มันยังไงมันต้องทำบ่อยๆ
อืม
แล้วมันจะรู้
อืม
จบแล้วครับ
จบแล้วการ process รูปในโทน dark แต่สดใส
ครับ dark ที่สดใสฮะ
ดูหน้าหมั่นไส้มากเลยนะ dark ที่สดใสเนี่ย dark อะไรสดใส
ก็ไม่รู้
ฮะ
ก็ถ้าจะโทษโทษน้องในเฟซผมคนหนึ่งเขามาตั้งชื่อให้
ก็โอเคเนอะงั้นก็จบแล้วสำหรับการ process Lightroom
ถ้าใครอยากให้มีคลิปแบบนี้นะฮะออกมาเยอะๆนะครับ ก็คือยังมีเขียนเอาไว้อีกเพียบเลย ก็ต้องการพลังใจ
ต้องการพลังดันที่เขียนเอาไว้ออกมา
ใช่ฮะทีนี้พลังดันที่ว่านี้มันก็ออกมาในรูปแบบของการช้อปปิ้งสามารถจะช้อปปิ้งได้ที่ไหนครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogodotcom สแลชช็อป
ช่วยกันผลักดัน
ผลักดันสคริปต์ที่เขียนเอาไว้อะให้มันออกมาเยอะๆ
ฮะ ใช่แล้วครับ
งั้นเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าสไตล์ครั้งหน้าจะเป็นสไตล์อะไร
ครับ
เดี๋ยวไปคิดชื่อก่อน บ๊ายบาย